สวัสดีครับเพื่อนชาว เฟซบุ๊ก ครับ ผมดร.ชัยอภินันท์ครับ ตอนต่อไปนี้จะเป็นตอนเรื่องเกี่ยวกับนิทานเรื่องลูกนกแขกเต้าสองตัวนะครับ ซึ่งจะแสดงถึงเรื่องเกี่ยวกับการคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลตามมงคลสามสิบแปดในมงคลที่หนึ่งและมงคลที่สองครับ เชิญรับฟังครับ เรื่องลูกนกแขกเต้าสองตัว ในอดีตมีลูกนกแขกเต้าสองตัวพี่น้องในป่าไม้งิ้วใกล้สานุบรรพต ด้านเหนือลมแห่งภูเขานั้นเป็นที่อาศัยอยู่ของหมู่โจรห้าร้อย ด้านใต้ลมมีอาสมเป็นที่อาศัยของฤาษีห้าร้อย ขณะที่ลูกนกแขกเต้าทั้งสองยังไม่ทันมีขนปีกนั้น บังเอิญวันหนึ่งเกิดพายุจัดเป็นลมหัวด้วน ลูกนกทั้งสองถูกลมพัดไปตกคนละแห่ง ตัวหนึ่งไปตกท่ามกลางอาวุธในพวกโจร พวกโจรตั้งชื่อให้ว่าสัตติคุมพะ แปลว่าพุ่มหอก เจริญเติบโตขึ้นในหมู่โจร ส่วนลูกนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่ง ลมพัดไปตกในระหว่างท่ามกลางดอกไม้ที่หาดทราย ใกล้อาสมของฤาษี พวกฤาษีตั้งชื่อให้ว่าปุพพกะ แปลว่าดอกไม้นั่นเอง เจริญเติบโตขึ้นในหมู่ฤาษี คราวนั้นมีพระราชาพระองค์หนึ่ง พระนามว่าพระเจ้าปัญจาละ ครองราชสมบัติในอุตรปัญจาลนคร เสด็จออกล่าเนื้อกับข้าราชบริพาร ทรงทำสัญญากับราชบุรุษไว้ว่า เนื้อหนีไปได้ทางใด ผู้ที่อยู่ทางนั้นจะต้องถูกจับแล้วเสด็จลงจากรถประทับยืนถือธนูอยู่ในที่กำบัง เนื้อทรายตัวหนึ่ง ขณะที่พวกราชบุรุษช่วยกันฟาดพุ่มไม้อยู่ ลุกขึ้นตรวจดูทางหนี เห็นทิศทางที่พระราชาประทับกำบังอยู่ เป็นที่ว่างคน จึงวิ่งหนีไปทางนั้นโดยเร็ว พระราชายิงไม่ทัน พวกราชบุรุษจึงเยาะเย้ยพระราชา พระเจ้าอยู่หัวทรงละอายจึงตั้งพระทัยด้วยขัตติยมานะว่า จะต้องพยายามจับเนื้อตัวนั้นให้ได้ จึงเสด็จขึ้นรถพร้อมด้วยนายสารถี พวกราชบุรุษไม่อาจติดตามให้ทันได้ พระราชาไม่พบเนื้อ จึงเสด็จกลับ ทรงสนานและเสวยน้ำที่ลำธารอันน่ารื่นรมแห่งหนึ่ง แล้วบรรทมที่ใต้ร่มไม้ใกล้บ้านโจร ขณะนั้นพวกโจรทั้งหมดเข้าป่า เหลืออยู่แต่ลูกนกแขกเต้าตัวหนึ่ง และคนทำครัวอีกคนหนึ่ง นกสติคุมพะออกจากบ้านมาเห็นพระราชาบรรทมหลับอยู่ใต้ร่มไม้ มันเห็นราชาภรณ์อันสวยงามเกิดความโลภตามนิสัยโจร จึงกลับเข้าไปในหมู่บ้าน พูดกับคนทำครัวว่า ให้ไปช่วยกันปลงพระชนม์พระราชา ยึดเอาผ้าและอาภรณ์อันสวยงามเสีย แล้วจับพระบาทลากไปซุกซ่อนไว้ เอากิ่งไม้ปิดศพเสีย พระราชาตื่นบรรทม ทรงสดับถ้อยคำเช่นนั้น ทรงดำริว่าที่นี่มีภัยจึงเสด็จขึ้นรถหนีไป ไปถึงบริเวณอาสมพวกฤาษี แต่ขณะนั้นพวกฤาษีพากันออกป่าเพื่อหาผลไม้ มีแต่นกปุพกะอยู่เฝ้าอาสม มันเห็นพระราชาแล้วปฏิสันถานด้วยคำไพเราะว่า มหาราชเสด็จมาดีแล้ว พระองค์มิได้เสด็จมาร้าย พระราชาทรงชื่นชมยินดีต่อการปฏิสันถานของนกนั้น ทรงสรรเสริญนกปุปกะ และทรงตำหนิ นกสันติคุมพะด้วยพระดำรัสว่า นกนี้ดีเหลือเกิน เป็นชาตินกก็จริง แต่มีธรรมเนียมอย่างเยี่ยม ส่วนนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่ง พูดแต่คำหยาบคายมักได้ นกปุพกะทูลว่า มหาราช เราทั้งสองเป็นพี่น้องร่วมมารดาบิดาเดียวกัน แต่เขาเจริญเติบโตในสำนักของคนไม่ดี คนพวกนั้นแนะนำสั่งสอนเขาด้วยโจรธรรม ส่วนข้าพระองค์เจริญเติบโตในสำนักของคนดี ท่านเหล่านั้นแนะนำด้วยฤาษีธรรม เพราะฉะนั้นเราทั้งสองแม้จะคล้ายกันโดยกำเนิด แต่ก็แตกต่างกันมากโดยธรรม เมื่อจะแสดงธรรมแก่พระราชาจึงกล่าวต่อไปว่า บุคคลคบคนเช่นใดจะเป็นสัตบุรุษหรืออสัตบุรุษ มีศีลหรือไม่มีศีลก็ตาม ย่อมตกไปสู่อำนาจของคนเช่นนั้น บุคคลทำคนเช่นใดให้เป็นมิตร และคบสนิทกับคนเช่นใด ก็ย่อมเป็นเช่นเดียวกับคนนั้น คนชั่วใครคบเข้าก็แปดเปื้อน ดุจลูกศรอาบยาพิษ ยาพิษนั้นพลอยติดแล่งไปด้วย เพราะกลัวต่อการแปดเปื้อนนี้ คนฉลาดจึงไม่ควรคบคนชั่วเป็นมิตร เมื่อเอาใบไม้มาห่อปลาเน่า ใบไม้นั้นก็พลอยเหม็นไปด้วยฉันใด การคบคนพาลก็ฉันนั้น เมื่อเอาใบไม้มาห่อของหอม ใบไม้นั้นก็พลอยหอมไปด้วยฉันใด การคบบัณฑิตก็ฉันนั้น บัณฑิตรู้ชัดว่าการอบรมก่อให้เกิดผลแก่ตนอย่างไรแล้ว จึงไม่ควรคบอสัตบุรุษ ควรคบแต่สัตบุรุษเท่านั้น เพราะพวกอสัตบุรุษนำไปสู่นรก ส่วนพวกสัตบุรุษนำไปสู่สุคติ ท่านอาจสงสัยเรื่องนกแขกเต้าพูดได้ จนถึงสามารถแสดงธรรมแก่พระราชา เป็นเรื่องน่าสงสัยจริงๆ แต่ความจริงแล้วท่านผูกนิทานขึ้นเพื่อสอนคนนั่นเอง เปรียบเหมือนฝอยสำหรับกันมิให้แก้วแตกเท่านั้น สาระในเรื่องนั้นมีอยู่เป็นอันมาก เรื่องนกแขกเต้านี้มีมาในอรรถกถาแห่งสัตติคุมพชาดกวีสตินิบาต